กินได้เร็วเดี๋ยวเขาขึ้นคอกแล้ว แดดร่มลมตกแล้วบรรยากาศท้องทุ่ง เย็นๆคอกแกะท้องทุ่งเรา ดูแกะกันต่อครับผมบรรยากาศท้องทุ่งยามเย็นนะครับผมเนาะ ชิวๆเลยบรรยากาศนะครับ คอกแกะเราก็จะปิดผ้ามุ้งอย่างนี้นะครับผมเป็นผ้ามุ้งเขียว กันยุงได้เยอะนะครับผมถือว่า กันได้ระดับ 90% เลยนะครับผมน้อยมาก แทบจะไม่มียุงเข้าได้นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีแล้วก็เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรที่สนใจจะเลี้ยงแกะนะครับผมโรงเรือนต้องปิดผ้ามุ้ง แกะเราก็จะได้นอนพักผ่อนได้ดี สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครั้งแรกกดติดตามไว้นะครับผมนะเป็นแนวทางนะครับผมนะ กลางคืนเราก็ทำวิดีโอให้ดูเวลาเราเข้าไปเนี่ย แกะเราไม่มีกระทืบขาเลย นอนกันเงียบนะครับผม นอนกันเงียบแดดร่มลมตก กินกันชิวๆนะครับ เนี่ยพ่อพันธุ์หลักเรา กินแบบตึบๆเลย ตัวที่อิ่มก็ขึ้นไปกิน ฟางกินหญ้าบนโรงเรือนได้เลยเรามีฟางแห้งให้มีหญ้าแห้งให้นะครับผม กินตลอด24ชั่วโมง กลางวันก็เดินกินหญ้าในแปลงที่ธรรมชาตินี่แหละนะครับ แล้วก็มีกระถินให้ ไม่ว่าจะเป็นท้องแก่ท้องอ่อนสาวรุ่นพ่อพันธุ์ แบบเดียวกันหมดนะครับตรงนี้ ไม่มีเพิ่มเติมอาหารอย่างอื่นนะครับ อาหารเพิ่มเติมอย่างอื่นไม่มี หลายท่านถามว่าพ่อพันธุ์เราตัดขนไม่ได้ตัดนะครับเป็นที่สายพันธุ์เขาเอง ข้างๆก็หลุดเกลี้ยงหมดเลยนะครับข้างบนก็ถอดหลุดเกลี้ยงแล้วก็ขึ้นมานิดหน่อยแค่นั้นน่ะเป็นดัปเปอร์ผสมซันต้าคาตาดีน100นะครับผมนะเลือดร้อย วัย6 ขวบครับผมลำบึก ยังจ่ายลูกดีนะยังจ่ายลูกดีครับล่ำมากๆนะครับผมสำหรับพ่อพันธุ์เรา หลายๆท่านบอกตัดขนมันไม่ได้ตัดนะครับ เป็นที่สายพันธุ์เขาเองนะครับ เป็นที่สายพันธุ์เขาเอง อย่างรอนะครับ และจ่ายลูกสวยด้วยนะพ่อพันธุ์เราจ่ายลูกสวยด้วยครับ6 ขวบแล้วจ่ายลูกแบบปึ๊กเลยนะครับ กินดีครับ กินจนมืดนั่นแหละ เดี๋ยวเราก็จะให้ขึ้นก่อนก็แล้วกันเพราะว่าเรามีหญ้าแห้งเฟง ฟางแห้งอยู่แล้ว คอกแกะท้องทุ่งนะครับผม บรรยากาศชิวๆยามเย็นนะครับผม หลายๆท่านก็มีพื้นที่ที่ไม่ได้ทำนาทำไร่ก็สามารถ เตรียมเป็นเกษตรกร เลี้ยงแกะได้เลยนะครับผมถือว่าอีกอาชีพที่น่าสนใจนะครับ โอ้พูดคุยปรึกษาหารือกันได้ที่เบอร์โทร 0898290605 นะครับผม เป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจ ก็เลี้ยงง่ายครับผม กินกระถินกินหญ้านะครับ กินกันแบบชิวๆนะครับ แดดร่มลมตกยามเย็น ขอบคุณมากๆสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับผม ที่ท่านเข้ามาติดตามรับชมกันเป็นประจำ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับผม